มาเที่ยวกันที่บ้านหัวฝายจังหวัดขอนแก่นนะครับ เที่ยวเมืองขอนแก่นดินแดนผ้าไหมกันครับทุกคน ผมพาทุกคนมาที่บ้านหัวฝายจังหวัดขอนแก่นครับ ชุมชนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่สะท้อนภูมิปัญญา และวัฒนธรรมที่ได้รับการส่งต่อสืบทอดกันจากรุ่นสู่รุ่น มาเยี่ยมชมกลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่บ้านหัวฝายนะครับที่ถักทอด้วยใจ ถ่ายทอดมนต์เสน่ห์ที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน ซึ่งมีให้สัมผัสที่นี่ที่เดียวครับ ปัจจุบันนะครับกลุ่มนี้ถือว่าผลิตผ้าไหมได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ มีรางวัลผลิตภัณฑ์ระดับ 5 ดาวเลยทีเดียว และลวดลายนั้นนะครับผมถือว่าสุดยอดและเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีที่ไหนเลียนแบบด้วยละครับ จะสวยแค่ไหนนะครับ ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ และที่นี่นะครับเราสามารถพักค้างคืนที่โฮมสเตย์ทานอาหารตำรับอีสาน ส้มตำต้มยำไก่บ้าน ปลานึ่งแจ่ว ดักแด้ไหมทรงเครื่อง และสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์แปรรูปจากไหม เช่น สบู่โปรตีนไหม แชมพู ครีมนวด ผ้าไหมมัดหมี่ ก่อนเดินทางกลับได้อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ